สวัสดีครับ ไม่ได้โม้ กว่าจะได้แต่ละอย่าง มันยากลำบาก มันไม่ง่าย อย่าคิดว่ามันง่าย แต่เราทำได้ ไม่ได้โม้ นี่ครับ มันต้องเอาออก นี่ แหวน ต้องเอาออก ดู ศูนย์ มันคนละศูนย์ มันทุกอย่าง มันต้องมีความสามารถและประสบการณ์ครับ สำคัญคือประสบการณ์ มันไม่ใช่จับปุ๊บทำได้ปั๊บ มันเป็นไปไม่ได้ คนที่เก่งอาจจะทำได้ ก็ว่ากันไป นี่เราทำให้ ไม่ห่วงด้วย ทำได้ทำเลย ไม่ได้โม้ครับ ไม่ต้องห่วง ดูได้ครูภาครักจำมาไปครับ นี่ครับ กว่าจะได้ ไม่ต้องกลัวครับ ทำดีก็ชม ทำไม่ดีก็โดนด่า ว่ากันไป ไม่ได้โม้